สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ที่น่ารักเช่นเคยเหมือนเดิมนะคะพี่ใจก็จะมาสรุป อ่าฮานอยสี่นอยของวันที่หนึ่งกันเนาะ ก่อนจะไปต่อของวันที่สองแล้วก็มาสรุปเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะก่อนจะไปสรุปเนาะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่าอายุสิบแปดปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครองทุกครั้งโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะเพื่อนจ๋า รับชมเพื่อความบันเทิงรับชมเพื่อ อ่า ความสนุกสนานก็ได้นะคะเพื่อนจ๋าไม่สนับสนุนการพนันเนาะ โอเคเราก็จะมาสรุปกันเลยนะคะเพื่อนๆเหมือนเดิมจะอ่า ของนอยเฉพาะกิจนะคะเพื่อนผลออกศูนย์ ห้า เก้า หนึ่ง สี่ โอ้พี่น้องจ๋าถ้าเกิดศูนย์ หก เก้าเนาะ มันจะได้สามตัวนี้มันมันเนี่ยมันเข้าทั้งหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยด้วยนะเพื่อนๆแต่ว่ามันอยู่ในตารางนะคะเพื่อนตารางสามตัวศูนย์ ห้า เก้าเนาะศูนย์ ห้า เก้านะคะ อันนี้ก็ตารางนะคะตารางอีกแล้วเนาะส่วนมากพี่ใจจะเอาตัวเด่นไปไปจับ อยู่ในตารางนะคะเพื่อมันจะไปอยู่มันก็จะเข้าสามตัว ตลอดนะ ถ้าใครลองเอามาจับดูเนาะ แล้วก็หนึ่งสี่ค่ะเพื่อนจ๋าหนึ่งสี่ก็อยู่ในตารางนะ หนึ่งสี่ก็อยู่ในตารางเห็นไหม มันจะไปอยู่ในตารางค่ะเพื่อนเพราะว่ามันจะพี่ใจจะเอาเลขวิ่งเด่นกำลังวันมาผสมด้วยนะคะ นี่ก็ตารางนะคะเพื่อน ห้าเก้าเก้าห้าก็พี่ใจก็ข้ามห้าไปเนาะไม่มีในนี้นะคะเพื่อนก็จะเป็นไปอยู่ที่ตารางนะคะ แล้วก็ เอ่อได้สองเด้งนะ อ๋อไม่สองเด้งค่ะไม่สองเด้งเพราะว่าอันนี้เขาอยู่หลักร้อยเนาะจะได้วิ่งนะคะก็ได้รูดนะคะเพื่อนจ๋าได้รูดเนาะ โอเคนะคะอันนี้ก็รูดเหมือนกันนะ สำหรับพิเศษค่ะน้อยพิเศษนะคะผลที่ออกแปด เก้า หก เก้า แปดนะคะ ส่วน วิ่งรูดไม่เข้านะคะเพื่อนแต่ว่า จะอยู่ในชุดรวมนะคะชุดรวมนะคะ ชุดมัดรวมทั้งสี่นอยนะคะเพื่อนๆ ก็จะมี เก้า หกเนาะ เก้า หกก็ ตัวเจาะนะคะแล้วก็เก้า แปดนะคะเพื่อน ก็จะอยู่ในตัวกลับนะคะเพราะว่ามันมีแปด เก้าแล้วพี่ใจก็เลยไม่ได้เขียนตรงนี้นะ ก็อันนี้อยู่ในชุดรวมนะคะเพื่อน นะคะเห็นไหมเวลาถ้าเข้าเด่นเนี่ยมันจะเข้าข้างบนข้างล่างเลยนะคะ โอเคต่อไปรอบปกติกันเลยนะคะผลที่ออกคือแปด เจ็ด หก ห้า สี่นะคะเพื่อนจ๋า เจ็ด หกเราก็มี มีไหมเจ็ด หก เนี่ยจะเป็นตัวนี้แต่ว่าไม่มีเจ็ดนะคะเพื่อนตัวหกเนาะ ก็จะเป็นตัว เจ็ดสี่ อ๋อไม่ใช่ห้าสี่ค่ะเพื่อนจ้ะห้าสี่เนาะ ห้าสี่นะคะเพื่อนอันนี้อยู่ใน ชุด ตาราง นะคะ เจ็ดหกเราก็ ไม่มีนะคะเพื่อนจ้ะเจ็ดหกเราก็หลุดไปเนาะ รอบ วี ไอ พี ค่ะเพื่อนๆจ้ะเราไปต่อรอบ วี ไอ พี ผลที่ออกห้าสองห้าสองเจ็ดนะคะ ห้าสอง ห้า มี เข้าตัวเด่นห้านะคะเพื่อนจะเข้าตัวรูดเนาะ เข้าตัวรูดห้านะคะเพื่อน รูดที่ห้าก็จะได้ห้าสองสองห้านะคะแล้วก็ อ่าเห็นไหมพี่ใจบอกว่าตัวสีแดงก็สำคัญเหมือนกันนะก็จะไปได้อยู่ที่เอ่อ เด่นรูดเหมือนกันนะคะเพื่อนอันนี้ก็จะได้รูดนะคะเท่ากับ ถ้าเกิดใครจับห้า จับห้าจับเจ็ดรูดก็จะได้สองเด้งเนาะจะได้สองห้ากับสองเจ็ดนะคะเพื่อน คือห้าสองสองห้าห้าเจ็ดมันคือถ้ารูดเราได้อยู่แล้วนะคะเพื่อนจะ โอเคเราก็จะไปต่อของวันที่สองกันเลยนะคะสำหรับวันที่สองจะมีลาวพัฒนาอีกนะคะ เพื่อนๆก็ลองมาชมคลิปนะคะ สำหรับวันที่สองพี่แจ๊คก็ให้เด่นที่หนึ่งศูนย์เก้า เก้ากับหกตัวเดียวกันนะ อย่าลืมนะคะเพื่อนๆแล้วก็ตัวตัวเจาะ ถ้าไม่ชอบตัวที่พี่ใจเจาะให้ติ๊กให้ก็สามารถเลือกหยิบจับเอาได้หรือว่า เอาในตารางมาจับเป็นสามตัวนะคะเพื่อน สำหรับตัวเด่นเฉพาะกิจก็สอง สาม สองกับห้านะคะ แล้วก็เขาเคยมานะ สอง สาม แปดเขาเคยมาสามตัวนะเพื่อนๆจ๋า สามารถจะมาสามตัวได้นะคะเพื่อนลองประกอบกันกับในใน ในตารางนะ พิเศษก็ห้ากับแปดแล้วก็สามกับแปดอย่าลืมนะคะปกติศูนย์กับเก้าก็หกกับเก้านะคะแล้วก็ วี พี หนึ่งกับศูนย์นะคะเพื่อนจ๋า ก็สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะกับช่องน้อยๆที่กำลัง พัฒนาไปเรื่อยนะคะหาตัวเลข สวยๆนะคะ มาฝากพี่น้องก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพแข็งแรงแล้วก็มีโชคมีลาภกับพี่ใจตลอดไป ทุกวันทุกวันด้วยนะคะขอให้ทุกท่านโชคดีสวัสดีค่ะ